และนี่คือวิธีการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างรวดเร็วที่สุดครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือกำจัดการโทษตัวเองก่อนครับ สิ่งสำคัญคือเวลาที่เราอยากจะไปข้างหน้า แต่เรายังรู้สึกว่าเราอ่ะไม่โอเคเลย เราไม่ดี เราเราผิดพลาดมานะ เราทำผิดพลาด เรามีปัญหา เราโทษตัวเองมากเกินไป หรือบางครั้งเราก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ดีพอ และบางครั้งเราจะต้องตัดการโทษคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ไม่มีใครที่มีความสุขจากการโทษคนอื่นหรอกครับ เพราะฉะนั้นหากวันนี้คุณมองหาเฉพาะการโทษตัวเอง หรืออาจจะมองหาเฉพาะการโทษคนอื่น อันนี้คุณจะเป็นคนที่ไม่มีความสุข และความสุขไม่เคยนำพาเงินและความสำเร็จมาให้กับคุณเลยครับ และที่สำคัญตัดข้ออ้างทุกอย่างที่คุณสร้างผ่านความคิดขึ้นมาครับ ข้ออ้างเช่น ฉันไม่มีทุน ข้ออ้างเช่น ฉันไม่มีเวลา ข้ออ้างเช่น ฉันไม่เคยออกไลฟ์สดมาก่อน ไม่เคยออกกล้องเลย ข้ออ้างเช่น ฉันทำไม่เก่ง ข้ออ้างเช่น ฉันไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยมีใครมีประสบการณ์ในทุกเรื่องหรอกครับ จนกว่าคุณจะเอาตัวเองไปจุ่มกับประสบการณ์นั้น ตอนนี้คุณสมัครงานใหม่ๆ คุณทำแฟ้มเอกสารก็ไม่เป็น คุณพิมพ์คอมพิวเตอร์ในระบบขององค์กรก็ไม่เป็น แต่เพราะว่าคุณเนี่ยเจนจัดอยู่มันหลายปี ตอนนี้คุณกลายเป็นรุ่นพี่ที่สอนรุ่นน้องแล้วที่เขาเข้ามาทำงานใหม่ นั่นแหละครับ คุณก็กลายเป็นคนที่มีประสบการณ์ หากอยากเป็นคนเก่งจริงๆ อนุญาตให้ตัวเองมีประสบการณ์ โดยไร้ข้ออ้าง โดยไร้การโทษตัวเอง โดยไร้การโทษคนอื่น และคุณจะสามารถสำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้นครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ